สวัสดีครับจากร้านฮิมทางคาเฟ่ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาต่อจากคลิปที่แล้วครับในเรื่องราวของการใช้ระบบ POS คิดเงินหน้าร้านของร้านกาแฟของผมแบบง่ายๆใช้ของค่าย QuickPOS นะครับซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ไม่ซับซ้อนมาก ถ้าใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจะต้องใช้ระบบปฏิบัติการ Windows สิบ ขึ้นไปนะครับแต่ว่าผมเป็น Windows สิบเอ็ด ก็มีปัญหา แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ร่วมกันกับระบบ iOS หรือว่า Android เนี่ยจะต้องมีการดูเวอร์ชันที่ support โปรแกรมด้วยนะครับสำหรับผมเองก็จะมีการซื้อลิ้นชักเก็บเงิน แล้วก็เครื่องปริ้นใบเสร็จความร้อนจากออนไลน์มานะครับ แล้วก็นำมาต่อกันส่วนตัวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยผมมีอยู่แล้ว แล้วก็จะมีการซื้อตัวโปรแกรมจากทางเจ้าของทำโปรแกรม การต่อระบบก็ทำได้ง่ายครับ ก็นำสายต่อของเครื่องปริ้นใบเสร็จความร้อนมาต่อจอยกับตัวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็ต่อพ่วงกับตัวลิ้นชักเก็บเงินด้านใต้ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ การใช้งานก็จะเข้ามาคลิกตรงไอคอนโปรแกรมตรงนี้ครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าล็อกอินเข้าระบบ ก็จะมีในส่วนของ username แล้วก็ password อธิบายวิธีการใช้งานในคลิปถัดไปแล้วกันครับ